สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการแก้ปัญหาเวลาเราเปิด แอร์จากรีโมทไม่ติดนะครับของยี่ห้อ TURBOCOOL นะครับ บางทีอาจจะมีปัญหาจากตัวรีโมทหรืออาจจะถ่านหมดนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเปิดที่ตัว เครื่องหรือคอยล์เย็นนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ในคอยล์เย็นอยู่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเปิดฝาหน้านะครับเห็นไหมครับมุมเบาๆฝั่งมันจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเราจะยกขึ้นพร้อมกันนะครับ รุ่นนี้จะแน่นนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวนะครับยกทีละข้างก่อนนะครับเมื่อเรายกขึ้นพร้อมกันเห็นไหมครับ เราก็เอาฝาหน้าขึ้น เราก็จะค้างไว้นะครับถ้าเห็นรูสวิตช์เห็นไหมครับเห็นรูตรงนี้ไหมครับรูสวิตช์ตรงนี้ครับ จะเขียนคำว่า auto นะครับ เห็นไหมครับ เราก็หาดินสอหรือปากกาหรือไม้ก็ได้ครับ กดลงไปที่สวิตช์ปิดเปิดตัวเครื่องนะครับ พอกดลงไปก็จะติดนะครับ พอกดอีกทีก็จะดับนะครับนี่ครับอันนี้คือแอร์เราทำงานเรียบร้อยนะครับ เราก็ หลังจากนั้นเราก็ปิดเปิดผ่านเบรกเกอร์เลยก็ได้นะครับถ้าเรายังแก้ปัญหารีโมทไม่ได้นะครับก็คือหรืออาจจะยังไม่ได้รีโมทตัวใหม่มานะครับเวลาเราจะใช้งานต่อไปเราก็ ปิดจากเบรกเกอร์เปิดจากเบรกเกอร์ก็ได้หรือได้รีโมทมาแล้วก็ปิดเปิดผ่านรีโมทเลยก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ